จะรอจะได้ ครับ ถึงแล้วครับแต่ว่าไม่รีบไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอได้ครับแต่อยากรู้เฉยๆครับ <laughs> เลยโทรมาถามก่อน
ใส่ไม่ได้ ทำไม ใส่จะล้ม
ตรงเนี้ยเขามีอะไร
ได้ไหมลุงได้บ้านใหม่
ไม่เหลือ
ได้บ้านใหม่ดีใจไหม
ไม่รู้ตรงนี้ตัวขาวกับตัวเทา
ดีนะครับ ทำดีเลยนะ ไม่รู้เดิมยังไง ถ่ายรูปตรงนี้
มาถ่ายด้วยมาข้างหลังเลยมา
จำได้ยังไม่เจ็บนะ
บอก
ได้แล้วโอ้ยนั้นหนูน้อยใจนะจำหนูได้ไหมเนี่ย
เออ
โครงการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายอำเภอแล้วก็หน่วยงานและก็ทางมูลนิธิ พลังพุทธคุณนะที่มีฤาษีเณร เป็นประธานด้วยวันนี้ก็ นำข้าวของ ข้าวสารน้ำมาพร้อมกับของท่านนายอำเภอของอำเภอด้วยนะในการที่เราจะมามอบบ้านเพื่อให้มูลนิธิของเราปันสุขให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่อาจจะ เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยคือบ้าน ตอนจริงๆแล้วทีแรกเนี่ยคือว่ามีแต่สังกะสีแล้วล่ะนะก็อาจจะผุพังบ้างนะทั้งในอำเภอก็ติดต่อกันมาเราก็ประสานกันแล้วก็สร้างเป็นบ้านหลังใหม่ต่อเติมขึ้นมาใหม่นะก็ด้วยว่าให้
เจ็บลุงเจ็บ
ทุกท่านเนี่ยได้ มีโอกาสได้ ชมกันว่าเรานี่มาทำกันจริงๆแล้วนะ ยังไงก็ขอให้ ท่านที่ชมหรือว่าท่านที่ได้รับชมกันตอนนี้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ
เรียนว่าการ ปรับปรุงนะฮะซ่อมบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นไป นะฮะ ในแนวทางของการขับเคลื่อน การแก้ปัญหาความยากจนและการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งทางราชการเราเนี่ยโดยอำเภอบางไทรเนี่ยเราได้มุ่งเน้นที่จะดำเนินการนะครับในส่วนของ การมิติของ ความเป็นอยู่นะครับในการซ่อมแซมบ้านของพี่น้องประชาชนที่ยังยากลำบากอยู่เนี่ยนะครับอำเภอก็ไม่ได้ดำเนินการเฉพาะในช่วงในเรื่องของ ทางราชการอย่างเดียวเราได้มีภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ประชาชนที่มีความพร้อมมีความศรัทธาที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะในบ้านหลังนี้เนี่ยก็ได้รับความกรุณาท่านฤาษีเณร มูลนิธิพลังพุทธคุณนะครับแล้วก็หลายๆฝ่าย ร่วมกันทั้งท่านนายกอบต.โพแตงท่านกำนันตำบลโพแตงท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลโพแตงเนี่ยก็มาร่วมกันนะครับจนทำให้บ้านหลังนี้ก็ น่าอยู่ขึ้นนะครับมี สภาพแวดล้อมที่ดีนะครับถูกสุขลักษณะซึ่งเป็นที่พอใจนะครับของท่านที่เป็นเจ้าของบ้านตรงนี้ผมในนามของทางราชการนะครับอำเภอบางไทรเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านฤาษีเณรนะครับ มูลนิธิพลังพุทธคุณนะครับและท่านผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับทั้งท่านนายกทั้งท่านกำนันและท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3ตำบลโพแตงที่มาร่วมมือกันนะครับเราไม่ได้ดำเนินการแค่ตำบลนี้นะครับของอำเภอบางไทรเราสำรวจแล้วเนี่ยเราจะแก้ปัญหาทั้งหมด ซึ่งร่วมมือกันนะฮะไม่เฉพาะทางราชการจะรวมถึงพี่น้องประชาชนภาคเอกชนด้วยนะครับก็ ต้องขอบพระคุณครับ ครับ ผมก็พยายามหลายๆทาง ขอทั้งกาชาดด้วยแล้วก็มีเทศบาลบางแห่งก็พร้อมก็ช่วยบ้างแล้วพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ด้วยแล้วก็ช่วยเพราะมันก็มีอยู่10 กว่าหลัง
นั่นแหละครับแล้วก็ไปทางขวาอีกหน่อย เพราะว่ามันเบี้ยวอยู่ center ไม่อากาศน่าจะอยู่ตรงกลางเครียดแล้วนะ หงุดหงิดแล้ว หงุดหงิดแล้ว
อาจจะก็จับมันไหมผมจะได้ไปเอามาให้
เนี่ยเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่องอย่าพึ่งพอแล้ว โอเคแล้วได้แล้ว